Club Friday Show.
หวานกันไหม
ไม่ค่อยครับ
หวานไหม
เขาเป็นคนหวานไหม
ไม่ได้แบบ sweet อะค่ะแต่ว่าเรื่องแบบ skinship อะไรเงี้ยมีตลอด
อย่างตัวเราเองอ่ะ เราก็ดูแลตัวเองด้วยหรือแบบมีเคล็ดลับอะไรในการตั้งใจเป็นภรรยา พิเศษพิเศษ
ในมุมของผู้หญิงเองอะค่ะก็เคยมีคนบอกว่าเราถึงแม้เราจะแต่งงานแล้วแต่เราก็ต้องดูแลตัวเองนะยิ่งเราทำกิจกรรมคล้ายๆเขาอย่างออกกำลังกายเยอะๆเรื่องของกลิ่นตัวเรื่องของการดูแลตัวเองเรื่องพวกนี้มันก็สำคัญมากขึ้นคุณแม่เนี่ยจะสอนตั้งแต่เด็กแหละเรื่องของการดูแลเรื่องของกลิ่นตัวคุณแม่เนี่ยสอนให้หญิงทาครีมฉีดน้ำหอม
อืม อืม
ตั้งแต่ม.ปลายหรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็จะรู้จักโลกของน้ำหอมค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วก็ลองมาแบบ counter brand อะไรเงี้ยลองมาหลายยี่ห้อแล้วสุดท้ายมันก็มาจบที่ว่า เราเดินผ่านใครก็กลิ่นเหมือนกันเราไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบเหมือนแบบพิเศษกว่าใครอะไรเงี้ยก็เลยได้มารู้จักกับมาดามฟินซึ่งจริงๆหญิงกับมาดามฟินเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น
อืม อืม อืม
generation แรกของมาดามฟินเลยคือทำงานกับมาดามฟินมาตั้งแต่ช่วงก่อนคบพี่ตุลด้วยค่ะหลายปีค่ะแล้วก็จนทุกวันนี้เขาก็มีการพัฒนากลิ่นและรูปแบบต่างๆตามยุคและสมัยจนทุกวันนี้ก็มีกลิ่นใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายอย่างวันนี้ที่หญิงเอามาเนี่ยก็จะชื่อกลิ่นว่า
อืม ค่ะค่ะ อืม
So Sexy กับ Sexy Me นะคะครั้งแรกที่หญิงดมเนี่ยหญิงรู้สึกว่ามันชอบมากๆเลยคือมันไม่ใช่กลิ่นที่แบบว่าฉีดมาแล้วแบบ มันแบบแสดงอะไรมันเหมือนแบบต้องมี mystery หรือว่ามีความลึกลับบางอย่างแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าไม่ได้หวือหวามันค่อยๆทำให้มีความรู้สึกค่อยๆบิวไปเรื่อยๆมันสร้างความโรแมนติกระหว่างคู่สองคนเหมือนหญิงกับพี่ตุลอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้หวือหวามาตั้งแต่ต้นแต่ว่ามันค่อยๆสร้างความโรแมนติกสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ลึกซึ้งก็เลยทำให้เรามีวันนี้กันได้นะคะอย่างตัว
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
So Sexy เนี่ยก็จะเป็นกลิ่นที่เรียกว่าเป็นกลิ่นของดอกไม้แล้วก็น้ำผึ้ง
อืม
คือน้ำผึ้งเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นที่ทำให้ ถ้าพูดกันตามธรรมชาติเลยทำให้ผึ้งบินเข้ามาหาทำให้รู้สึกว่ากลิ่นเย็นๆสบายๆแล้วกลิ่นในคอลเลกชันนี้ค่ะเขาจะเป็น
อืม
fruity มากขึ้นก็จะมีกลิ่น citrus อะไรเงี้ยก็ทำให้รู้สึกว่าสบายๆไม่ฉุนเหมาะกับผู้หญิงที่แบบเหมือนเดทแรกแล้วก็อยากสร้างความประทับใจ
อืม ค่ะ
แบบตะโกนไปเลยว่าฉันโสดค่ะอะไรเงี้ยแล้วก็ฉันพร้อมแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างกลิ่น
วันนี้ก็แต่งตัวมาเป็นดอกไม้เลยจะให้ผึ้งกระโจนใส่
ใช่เป็นเกสรมากๆค่ะแล้วก็ Sexy Me นะคะก็จะเป็นน้องสาวของ So Sexy กลิ่นของเขาเนี่ยก็จะอ่อนโยนนะคะแล้วก็โรแมนติกมากขึ้นกลิ่นเนี้ยทำให้นึกถึงวันดีๆความทรงจำดีๆต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างเราสองคนก็จะมีความอบอุ่นมีความชวนฝันสัมผัสได้ถึงความสดใสใครที่ไม่ชอบเซ็กซี่แบบเปิดเผยก็แนะนำสำหรับ
อืม
Sexy Me เลย
แต่ผมว่าแบบสิ่งที่สนุกอีกอย่างหนึ่งคือแบบของมาดามฟินมันสามารถ mix กลิ่นได้
ใช่ มัน mix กันได้ สามารถเข้ามาอยู่ด้วยกันได้
อืม
แล้วก็สร้างกลิ่น แล้วมาบวกกับกลิ่นของตัวเราเอง เราจะมีกลิ่นประจำตัวของเราค่ะ
อืม
มันก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเรา
ค่ะ
เป็น2กลิ่นที่ชอบ พี่ตุลก็จะชอบกลิ่นที่ไม่ฉุนมาก
อืม
ดังนั้นเวลาเช้าๆหญิงก็จะฉีดพวกกลิ่นอย่างเงี้ย
ค่ะ
So Sexy หรือ Sexy Me ออกไปวิ่งคนก็จะมาขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากให้เขาจดจำทุกอย่างที่
อืม อืม
โอ้ไม่ใช่ว่าโหยหญิงดูแลตัวเองดีแต่กลิ่นเปรี้ยวมากอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เนาะก็เป็นกลิ่นที่หญิงรู้สึกว่าตอนนี้ก็สำหรับใครที่ดูอยู่แฟนๆรายการอะไรเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะซื้อได้สำหรับวันนี้เนี่ยโปรโมชั่นที่เอามาเลยก็คือไม่ว่าจะเป็น
ค่ะค่ะค่ะ
So Sexy หรือ Sexy Me เนี่ยบวกมาเพิ่มกับครีมทาผิวที่เป็นกลิ่นเดียวกันเลย
อืม
คือบางทีนะคะตอนเช้าๆถ้าใช้คู่กันอย่างเงี้ยเช้าๆตื่นมายังไม่ได้อาบน้ำนะกลิ่นยังติดหมอนยังติดอะไรอยู่เลยบางทีถ้าอย่างหญิงกรณีที่หญิงลุกไปทำงานแล้วแต่พี่ตุลยังได้กลิ่นหญิงอยู่อะไรเงี้ยนึกออกไหมคะเขาก็ยังแบบรู้สึกว่าเริ่มต้นวันโดยที่เขายังกลิ่นเราจ้ะเขาดมกลิ่นเราอยู่อะไรเงี้ยอันนี้อีกอันนึงที่หญิงชอบมากก็คือเป็น
อืมอืม ค่ะค่ะ อืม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 
รุ่นคลาสสิกนะคะเป็นชื่อว่า
อืม
Finish รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกๆที่มาดามฟินทำแล้วก็เป็นกลิ่นที่หญิงชอบมากเพราะว่ากลิ่นนี้เขาจะมีความเหมือนแป้งเด็กเหมือน
ค่ะ
อืม
เบาๆสบายๆกลิ่นนี้หญิงจะชอบฉีดเวลาออกไปวิ่งมีงานวิ่งหรืออะไรเงี้ยเวลาคนวิ่งรอบๆตัวก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยพี่หญิงฉีดน้ำหอมอะไรอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะรู้สึกเย็นสบายพี่ตุลก็จะติด
อ๋อ อืมอืมอืม ค่ะ
ไหนก่อน
พี่ตุลติดหญิงเพราะกลิ่นเนี้ยแหละค่ะวิ่งแล้วก็แบบเหมือนแบบว่าพอวิ่งไปแล้วเขาบอกเนี่ย ตามหญิงอยู่ประมาณ200 เมตรเมตรนึงอะไรเงี้ยกลิ่นก็แบบเหมือนยังอยู่เขารู้เลยว่าข้างหน้าหญิงวิ่งอยู่ข้างหน้าแน่เลยอะไรเงี้ยตอนนั้นจำได้ปะที่พี่พูด
อืมอืมอืม
กลิ่นเป็นเอกลักษณ์
กลิ่นเป็นเอกลักษณ์ใช่เขาก็จะ
อืม
รู้เลยว่าอยู่ตรงนี้มาแล้วถามในมุมผู้ชายบ้างเราอยู่กับกลิ่นต่างๆของหญิงแล้วรู้สึกเป็นไง
จำได้ใช่
คือจริงๆน้ำหอมผู้หญิงอะครับมันจะมีผมว่าเขาแบบแยกได้เป็นสองลักษณะคืออันหนึ่งคือแบบหวาน
อืม
อันหนึ่งคือ หอมแบบผมเรียกว่าฉุน
อืมอืม
อืม
คือน้ำหอมที่หญิงใช้อะเป็นแนวแบบหวาน
อืม
ซึ่งถ้าเป็นฉุนเนี่ยผมจะแบบบางทีมันเวียนหัว
อืม อืม
แล้วแบบอยู่ใน
อืม
อืม
รถด้วยกันเนี่ยมันบางทีมันขับรถไม่ไหวเลยก็เลย
ค่ะ
ใช่
กลิ่นหวานเนี่ยแบบมันโอเคคือแบบใช้แล้วแบบ
อืมอืม
หอมดีมันจะแบบบางๆนิดนึงครับ
ค่ะ
ผู้ชายก็ชอบน้ำหอมผู้หญิงนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าผู้ชายจะชอบแต่น้ำหอมกลิ่นผู้ชายอย่างเดียวค่ะ
อืม
และนี่ก็เป็นระดับหัวน้ำหอมจากฝรั่งเศสเลยนะฮะรวมอยู่ตรงนี้ทั้งหมดวันนี้ถ้าใครสนใจมันจัดมาเป็นเซตยังไงนะครับหญิง
ได้ทั้งหมด 5 ชิ้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น So Sexy หรือ Sexy Me เป็นน้ำหอมแบบนี้นะคะมาพร้อมกับครีมทาผิวที่เป็นกลิ่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
100 มิลเลยนะคะคือไซส์นี้เลยนะคะบวกกับตัว Finish นะคะ ทั้งหมดเนี่ย5ชิ้นนะคะข้างหน้านี้นะคะในราคา
อืม
1,590 บาทจากราคาปกตินะคะ 5,250 บาทก็สามารถสั่งได้เลยที่
อืม
@fin9 นะคะหรือว่าโทรมาได้ที่ 02 114 6466 ค่ะเป็นโปรโมชั่นที่จัดมาเฉพาะรายการนี้เลยจริงๆพี่ตุลไม่ค่อยได้ออกรายการเท่าไหร่วันนี้ก็เลยโทรบอกน้องทรายว่าแบบน้องทรายเจ้าของมาดามฟินว่าวันนี้มาด้วยกันก็เลยอยากให้โปรโมชั่นราคาดีสุดๆสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
Club Friday Show 5 อย่างนี้เลยนะคะเป็นน้ำหอม3 ขวดนะคะบวกด้วยครีมทาผิวอีก2 หลอดนะคะในราคาปกติ
อืม
1,590 บาทนะคะแต่ว่าราคาเต็มเนี่ย 5,250 บาทเลยนะคะก็สามารถโทรมาสั่งได้เลยนะคะตอนนี้ที่ 02 114 6466 นะคะหรือว่า add ไลน์มาก่อนก็ได้ค่ะที่ @fin9 ค่ะ
รีบเลยนะครับทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ5ชิ้นนี้คุณรับไปทั้งหมดเลยนะครับ So Sexy กับ Sexy Me ใช่ไหมแล้วก็ตรงกลางด้วยอันนี้เป็นรุ่นแบบคลาสสิกของเป็นรุ่น
ค่ะ รุ่นคลาสสิกเลยแล้วก็เป็นกลิ่นที่หญิงชอบ
สุดฮิตเลยล่ะ Finish
ใช่ ใช่กลิ่นเหมือนแป้งเหมือนแป้งเด็กใช่ค่ะซึ่งหญิงว่าเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายแล้วก็ใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลย
อืม
ครับ
อืม
ใช่
ผมเพื่อความมั่นใจนะครับแล้วก็โปรที่ดีที่สุดนะครับก็ในรายการ ClubFridayShow ตรงนี้จะได้สบายใจด้วยไม่เจอของปลอมแน่นอนเพราะว่าสั่งตรงนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่ะย้ำเบอร์อีกทีกับช่องทางอีกทีได้ไหมฮะ
ได้ค่ะก็สำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะได้5ขวดเลยนะคะในราคา
ครับผม
1,590 บาทนะคะจากราคาปกติ 5,250 บาทค่ะสามารถโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 02 114 6466 นะคะหรือว่า add ไลน์มาได้ที่ @fin เลข9ค่ะ @fin9 ค่ะ
ครับ ก็คือมีสัญลักษณ์ at แล้วก็ FIN แล้วก็เลข 9 add ไลน์มาก่อนเลยนะครับหรือแม้แต่สนใจกลิ่นอื่นลองสอบถามมาดูได้แต่ว่าถ้าเป็นกลิ่นนี้ในรายการนี้ได้โปรพิเศษตรงนี้
IN 9ค่ะ
1,590 บาทจากราคาเต็ม 5,250 021146466 แบบด่วนๆกันเลยนะครับ
จริงๆต้องบอกว่าเป็นคู่หนึ่งที่ตั้งแต่เริ่มคบกันก็มีเสียงคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์นั่นนี่ต่างๆนานามากมายและก็อยู่ท่ามกลางการวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอด เรามีภูมิคุ้มกันแข็งแรงแค่ไหนคะ
หญิงอยู่วงการนี้มาหญิงแบบเราทุกคนมีภูมิคุ้มกันประมาณนึงค่ะแต่ว่า ก็โชคดีที่เป็นพี่ตุลเข้ามาเพราะว่า
ค่ะ
พอเขาพูดในมุมของเขาว่าให้มองโลกแบบเนี้ยคือมันก็จบเลยค่ะเราก็เข้าใจโลกเลยว่าอ๋อ มันก็จริง
จริงๆได้มาจากคุณแม่เหมือนกันครับเพราะว่าคุณแม่จะ เป็นสายธรรมะ แล้วก็ชวนแบบผมไปปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยผมได้เคยฟังของหลวงปู่ชาที่ท่านได้เทศไว้ท่านก็บอกว่าแบบคนก็จะพูดถึงเรายังไงก็ได้ถ้าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นเราก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนเวลาหญิงเจอเหตุการณ์อะไรแล้วมันมีคนมาคอมเมนต์ใน Instagram อะไรเงี้ยบอกว่าปล่อยวางเราจะไปห้ามคนให้เขาคิดห้ามคนให้เขาพูดไม่ได้
อืม
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดจะพูดของเขาไปซึ่งถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไร
การที่หญิงมาเจอเขาอ่ะหญิงเลยรู้สึกว่ามันทำให้ เราเคยคุยกันเสมอว่ามันเป็น best version ของเราทั้งคู่คือจากเขาที่เป็นคนที่ไม่ได้เปิดโลกเจอใครเขาก็มีความรู้สึกว่าความเป็นหญิงความสบายๆความง่ายๆของหญิงมันก็ทำให้เขาง่ายขึ้น กับการที่เขาจะเปิดประตูรู้จักใครในมุมนึงที่หญิงอาจจะเป็นคนที่อยู่ในโลกที่มันหวือหวาอยู่ตลอดเวลามีเขามาคอยสอนเรื่องพวกนี้ค่ะมันก็ทำให้เรามองโลกเบรกเราไปได้อีกเยอะเลยอะอย่างจะขึ้น100ละเบรกลงมาได้ 50% 60% มันก็ช่วยเราได้เยอะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามาอยู่ด้วยกันแล้วมันเติมเต็มในส่วนที่แต่ละคนไม่มี
กับสิ่งต่างๆที่เคยผ่านมาด้วยเราเคยตามหาอะไรบางอย่างที่ เราไม่มีเสร็จแล้วบางทีถ้าเราหาเจอได้มันก็โอเคถ้าหาไม่เจอเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบมันยิ่งพยายามยิ่งเหนื่อยยิ่งค้นหาพวกนี้ครับดังนั้นถ้าเรากลับมามองว่าถ้าแบบเราสมบูรณ์แล้วเราแค่หาอีกคนหนึ่งมาเพื่อที่จะแบบ เพิ่มมันให้มากขึ้นไปอีกสองคนเดินด้วยกันมันทำให้ชีวิตที่มัน100อยู่แล้วมันอาจจะแบบเป็น120 150อะไรเงี้ย
ทั้งสองคนต่อให้ไม่เติมเต็มแต่ทั้งสองคนเป็นโบนัสซึ่งกันและกัน
อืม
นะคะ
ครับ
มีอะไรอยากจะบอกถึงกันและกันบ้าง
ดีใจที่วันนั้นเขาทักมา <laughs> ก็ดีใจที่วันนั้นที่เขาตัดเราไปแล้ววันหนึ่งเขาก็เป็นคนที่เดินกลับเข้ามาเองขอบคุณอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้กลับมาเจอกันแล้วก็ขอบคุณที่ วันนี้เรามาเจอกันในวันที่มัน เติบโตแล้วค่ะมันเป็น timing ที่เหมาะสมแล้วก็ขอบคุณที่แบบ มาเติมในส่วนของสติของหญิง <laughs> มาเติมในส่วนของสติของหญิงให้มากขึ้นสติภายนอก
สติภายนอก หญิงจะเคยพูดว่าแบบคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่ ดังนั้นการที่เรามาเจอกันมันเป็นผมคิดว่ามันอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ เราสองคนนะมาเจอกันในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ร่วมกันได้ก็อยากให้ใช้ชีวิตแบบนี้ไปด้วยกันเรื่อยๆเป็นเพื่อนเป็นพี่คอยเตือนสติซึ่งกันและกันเพราะว่าบางทีเราคนเดียวมันอาจจะแบบ มองพลาดมองข้ามอะไรบางอย่างอยากให้มีคนที่เป็นเหมือนเพื่อนสนิทที่สามารถพูดอะไรก็ได้กับเรา และเขาเต็มใจที่จะพูดโดยที่เราไม่ต้องขอ คอยชี้แนะคอย ชี้จุดบกพร่องอะไรให้เราได้พัฒนากันไปเรื่อยๆอยู่ด้วยกัน อย่างนี้ดีกว่าครับ
ค่ะ
พูดดีนะ
นี่ <laughs> ที่สำคัญเชื่อในเซนส์ของหญิงนะคะ
80% ครับ
เอา 80% เลยนะ
ครับผมเราน่าจะรู้สึกได้ว่าเขาหากันเจอจริงๆแล้วก็เจอกันในวันที่ใช่จริงๆขอบคุณหญิงรฐาและคุณตุลอีกครั้งหนึ่งแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
และขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับแลคตาซอยโกซีรีส์เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่องเต้าหู้ไข่ไก่ตรานางพยาบาลเนียนนุ่มกลมกล่อมเคลิ้มมานานกว่า50 ปีและทิปโก้อิซี่ซ่าถึงใจสนุกได้ไม่ยั้งแบบศูนย์แคลครับสัปดาห์หน้าครับแขกรับเชิญของเราต้องบอกว่าพิเศษมากๆกว่าจะได้คิวยากลำบากจริงๆแต่เขาพร้อมเปิดใจที่นี่แบบเต็มๆกับเราเที่ยงวันเสาร์เราเจอกัน Club Friday Show นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดด้วยนะครับและเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมแล้วสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
การที่หญิงมาเจอเขาอ่ะหญิงรู้สึกว่ามันเป็น best version ของเราทั้งคู่
เราสมบูรณ์แล้วเราแค่หาอีกคนหนึ่งมาเพื่อที่จะเพิ่มมันให้มากขึ้นไปอีกสองคนเดินด้วยกันมันทำให้ชีวิตที่มัน100อยู่แล้วมันอาจจะแบบเป็น120 150อะไรเงี้ย
มุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก